สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ HITACHI นั่นเองนะครับเป็น HITACHI รุ่น ZX หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามนะครับลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนั่นเองนะครับนี่แล้วก็คือทำมาเป็นขีดสามขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนเจ้าตัวรหัสขีดสามของ ZX แบบนี้เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เขาเป็นเครื่องคอมรุ่นใหม่แล้วเนี่ยพวกการทำงานของเขานะฮะการตอบสนองของเขาและก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นข้อดีนะฮะของรถรุ่นใหม่แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะด้านหลังเนี่ยจะตีโลโก้นะครับ HITACHI แบบนี้เลยหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กล้องหลังแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่ตามสายรถรุ่นใหม่นะฮะ safe ตรง safety ความปลอดภัยจัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่านะครับหล่อๆเลยนะครับ นี่ กิฟนะฮะแผงหม้อน้ำสวยนะฮะพวกหม้อกรองอากาศนะฮะแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลา service เนี่ยก็ง่ายมากๆเปิดฝั่งนี้ service ฝั่งเดียวได้เลยแล้วก็ตามสายรุ่นใหม่นะฮะเขาจะมีตัวสลับ control นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับเผื่อแบบนั่งงานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับวาล์ว control ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไร้สายเสียเวลากินเวลาเป็นชั่วโมงแบบรุ่นเก่าๆอีกต่อไปแล้วนะครับตัวนี้นะฮะดีมากๆนะครับนี่หล่อๆนะครับอ่า ZX หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามนะครับเปิดดูปั๊มกันนิดหนึ่งนะฮะชิป นี่นะฮะปั๊มไฮดรอลิกสวยนะครับสายเสริงนี่ไม่มีแตกนะครับแห้งกิ๊กเลยฝาทรงฝาเสื้อนี่สวยมากนะครับตัวนี้นะครับอ่าหล่อมากนะนี่นะฮะแห้งๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับช่องเก็บของด้านข้างมีติดมาให้เรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะครับนี่กิ๊บเลยนะครับ boom arm นะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะนี่แล้วก็ตะขอยกหนักบุ้งกี่นะฮะก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสายรถญี่ปุ่นนะนี่หล่อมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเขากันนิดหนึ่งนะครับเย็บ นี่นะฮะด้านหลังสวยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าแห้งๆนะครับ นี่นะครับเปิดฝาเครื่องออกมานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ตามสายรถขุด สิบสอง ตันทั่วไปเลยนะครับเขาใช้เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นของ Isuzu นะฮะลูกค้าครับ Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง นะจะเป็นเครื่องมาตรฐานเครื่อง standard ของเจ้าตัว HITACHI คันนี้เลยแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่อง Isuzu นะลูกค้าครับพวกกล้องนะฮะอะไรนะฮะการหาช่าง service เนี่ยบอกได้เลยว่าหาได้ง่ายและก็ค่า service ค่ามันแต่นั้นเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ Isuzu นะฮะง่ายๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่กิฟนะครับ หล่อมากแห้งมากนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็แพร control นะครับสวยกริบนะครับแห้งๆนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่ แห้งนะครับสายไฮดรอลิกไม่มีแตกไม่มีเยิ้มนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวมาลองดูภายในกันนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็ตัวเดินนะฮะของเจ้าคันนี้กันนะครับ สวยนะครับคันนี้นะฮะเบาะเบอร์สีฟ้าเท่ๆแบบนี้เลยแล้วก็พวกแอร์นะครับการทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นพร้อมใช้ด้วยนะตัวนี้นะครับนี่ คลิปนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอสีหมดแล้วนะครับนี่แอร์เย็นนะฮะลุยงานบ้านเราได้สบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บตัวนะฮะ test ปั๊มกันนิดหนึ่งนะครับ อ่านะครับลอยได้นิ่มๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่คือรอบต่ำนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะก็กดตัวลอยได้สบายๆนะฮะแล้วก็พวก control ต่างๆของเขานะฮะก็ทำงานได้นิ่มนะฮะตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับเนี่ย control นิ่มนะฮะรุ่นใหม่นะครับ อ่าโอเคลอง control ด้านซ้ายกันบ้างนะครับกวักเข้าออกนะครับสวิงขวาสวิงซ้ายนะครับนี่ใช้งานได้ครบดีปกตินะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเดินนะฮะนี่ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปิดตัวนะครับสู้แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราเดินตัวรถนะฮะของเจ้า HITACHI คันนี้เนี่ยกล้องหลังเขาจะโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับนี่ safety นะฮะดีมากๆนี่นะครับมาพอหยุดเดินเนี่ยก็จะกลับเป็นกล้องปกตินะครับไม่มีกล้องหลังแต่ว่าเวลาเดินกล้องหลังก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าถือว่าดีมากๆเลยนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็ถือว่าพร้อมลุยนะตัวนี้นะครับแอร์เย็นนะฮะปั๊มแรงตัวเดินแรงนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สามคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะปั๊มเปิมเครื่องนะฮะทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาก็น่ารักมากๆเช่นกันนะฮะอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ